เราอยู่ที่แหลมแท่นนะคะ นี่คือเขาสามมุกนะคะ เราอยู่ที่สะพานราชนาวีนะคะ จะยื่นลงมาในทะเลนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของเขาสามมุก แหลมแท่น แล้วถ้าเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นบางแสนนะคะ นี่ค่ะ เราอยู่บนสะพานนะคะ มีน้องๆตกปลานะคะ น้องคะมาตกปลากันบ่อยไหมคะ ค่ะ ได้ตัวใหญ่สุดประมาณกี่กิโลคะ
ห้าโล
ห้าโลกว่านะคะ เป็นปลาอะไรคะ
ปลาไอ้สัส
ปลาไอ้สากเหรอคะ ลักษณะตัวมันจะเป็นแบบไหนคะ
ยาว
ยาวๆ อืม แล้วเอาไปทำอะไรกินคะ
ๆไปให้แม่
อ่า เอาไปทอดหรือเอาไปย่าง
ส่วนมากจะยาก
ส่วนมากจะย่าง อ๋อ มีตกได้หมึกบ้างไหมคะ น้อยเนาะ อืม อันนี้น้องเขากำลังตกปลานะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นข้างหน้าเขาปักไม้เลี้ยงหอยนะคะ ค่ะ จะมีร้านอาหารอยู่หลายร้านนะคะ นะคะ